ควอเซตินนะครับก็เป็นสารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นสารในตระกูลของโภชนเภสัชที่เอามาใช้กันเยอะมากๆในช่วง 3 ปีนี้ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเราประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดนั่นเองคือตัวโควิด -19 นะครับตัวควอเซตินเนี่ย เริ่มแรกเนี่ยตอนที่เขาเอาไปทำการทดลองเขารู้มาแล้วควอเซตินเนี่ยสามารถไปกระตุ้นนะครับร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภูมิขึ้นมาสำหรับการต้านเชื้อไวรัสโดยเฉพาะนะครับ พอเราเข้ามาทำการศึกษากับตัวโควิด -19 เนี่ยรู้อีกว่าควอเซตินเนี่ยนะครับจะทำให้เปลือกชั้นนอกของไวรัสเนี่ยถูกทำลายนะครับตัวไวรัสเองเนี่ยก็จะถูกทำลายเองนะครับแล้วก็ไม่สามารถจะฝังตัวเข้าไปใน host หรือว่าตัวเรานะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับอันนี้เป็นหนึ่งอันที่ทำให้ควอเซตินเป็นที่ให้ความสนใจมากๆเลยและควอเซตินเนี่ยเป็นตัวที่ไปกระตุ้นนะครับเรียกว่า natural killer cells นะครับหรือว่าเซลล์ภูมิเพชฌฆาตของเรานั่นเองนะครับที่เป็นเซลล์อันหนึ่งที่อยู่ใน white blood cell นะครับหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวของเราที่มีบทบาทมากๆเลยที่จะต่อต้านและก็ป้องกันการเกิดของโรคมะเร็งนะครับตัวนี้เนี่ยทั้งการต่อต้านป้องกันนะครับการฝังตัวแล้วก็ขยายตัวในมนุษย์นะครับของเชื้อไวรัสต่างๆแล้วยังมีผลในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับ การเกิดแล้วก็ป้องกันเชื้อมะเร็งด้วยนะครับตัวนี้2อันนี้ก็เลยทำให้ตัวควอเซตินเนี่ยเป็น สารอาหารที่น่าสนใจมากๆสำหรับศตวรรษนี้ครับ